ตีนแหมันเข้าไปลึกๆเลย
สระเกษตรครับผมสระสวนเกษตรบ่าวเกตครับผมั
แต่มันเอาไว้แต่ม นบ่เข้าได้นี่มันบ่มีปลาเข้าได้นี่
บ่เขาแล้วนี่มันบ่มีไฟ
เฮ้
ถ้ามันเข้ามันดิ้นแล้วนี่ปะนี่
เอาน้ำขึ้นเองนะ <laughs> น้ำขึ้นเองนะบ่าวเกต ห้อยขั้นบ่
บ่มี
ปลาน้ำตื้นบ่มีไฟหรอก
โอ้ยปลาตัวนี้ ถือปุ๊บมันจะดิ้นเลย
แห่เขื่อนบ่ได้กินปลาสัตว์วะลุง
บ่ได้กินปลาสาดอกแฮะ
แห่เขื่อน แห่เขื่อนของเขา
ไอ้
ไปเขื่อนได้ไดบ่
ได้เลย
เด็กหน่อยก็มันบ่มาพ่อเธอบ่มากินปลากินหยัง
อู้น่ะออกไปแล้วตัวนึง
ไงบ่
ลอดแห
โอ้ยมันมาข่างงามใหม่
ไปว่าถนนแล้วมันงามใหม่มันติด บ่ว่าเบิ่งถนนก่อนคันเจียนี่ก็ได้ โอ้ยอยากไปหาร้านอยู่ในนะตะมอน่ะนะ
มาตะหม้อพี่น้องวะดูไง
รู้
เฮ้ย
ไงบ่
มันขายแค่นั้นมันก็พอกินอยู่
เอาเบิดแหละ
สวนเบาเกตครับผมโอ้ข้าเฮนี่เสยเฮเคลื่อนเสย
โอ้ยมันบ่ได้ค่าดอกซ้ำนี่
เฮอยู่นอกเฮเถเลยอยู่ในห้อยตีนเถเลย
เอาไว้ในคุนั่นนั่นคุนั่น มันหิวหน่อย
สองลายครับผม
ไอ้ตัวน้อยๆยังให้เขาเห็นอยู่
โอ้ย
ตอนนี้ เราเกยตื้นอยู่ที่สระบ่าวเกตครับผมพยุนเกยตื้นครับ มันได้กินหัวหารลุงเหือนซื้อดอก
อ๋อบ่ได้กินหัวอาหาร
บ่ได้กินเขาลุงเหือนนะมันสาดลงซื้อดอกไหม
ข่อยเอาข้าวมาให้ไก่ข่อยก็ อันนี้ก็ข่อยทิ้งให้มันกินนะ เฮ็ดปลาบ่ได้เอาปลานี่ข่อยว่าคันว่าข่อยตั้งกระแทง
สงกรานต์พุทธินอกคนกรุงเทพยังไงมา
หืม
อาจารย์เก่งไหม
บ่ฮู้เลยโอ้อาจารย์เก่งสงสัยจะมีเวลามาดอกบ่อยากโทรให้น้องหาอยากโทรให้ลูกหาลูกแต่ว่าบ่ได้มีเวลาโทรหา
งานอะไร
มันบ่มีเงินโทร มันบ่มีปลาดอกคันว่าบ้านจังซี่บ่ได้กินดอกบ้าน
โยนปุ่มครับผมบาทเดียว ก็เสียวได้บอกเกตว่า ฮึบ
มึงบะโอ้ยตายตาย
หอดบ่ซ้ำเจ้าของสระของเจ้าของสระครับผมโยนขึ้นมา
ถ่ายไกลๆเนี่ยมันคือตัวใหญ่
โอ้ยแป๊บเดียวครับผม 4ตัวแล้ว
อะไรน้ำมันพืชนั่นคือตั้งไว้เนี่ยถ้ามันมีเหรอบ่
4ตัวแล้ว
ไอ้เจ้าของไทยทำเขาอยู่ใส่เสมอ
ไป
นั่นที่เฮ็ดนี่
อ๋อเขาอยู่ไอ้ซีคอครับผม ซีบะมันอยู่ซีคอ เฮ้ยอู้แม่นี่เท่าไหร่นี่
ปลาเค็งบ่
แม่นี่
เอาหมอเทศ เอาเบิร์ดเอาหมอเทศ
โอ้โหสูงครับ แม่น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  ไทยเลยครับผม
สุดยอดก็เข็งครับ
แต่ว่าปลาเค็งนี่ไอ้นี่ได้มันดีเลยโอ้มันแห้งดีกันย่าง
แม่ยังไงนี่ ผมให้10,000ครับ <laughs> แม่นี่ผมให้200,000มันน้อยกว่ากัน มีปลาคอมาแล้วครับนี่
โอ้เต็มแหเลยมีแต่ต้นหน่อย
โอ้ย บาทเดียวครับผมเต็มแห ว่าต้องไปมองอื่นดอกมองเดียวละ ไฟยังข้างหลังอ่ะ
ไปขาตี
ขากระนอนเนาะ
อู้แม่นี่ครับผม สมัยทุกมือนี่แม่นี่หน่อยแพงไงครับผม500,000ไป500,000ครับ
เดี๋ยวเอาเคยกินน้ำก่อน เก็บถ้วยไว้แล้วก็ซื้อ หาอันนี้ก่อนหาฉีดยาเล่นก่อน
ฉีดไอ้พักบ่นี่ไง
อ๋อฉีดไอ้ยา
ลื้อบอล ลื้อนะ
ปลาดุก
ดูมีครับไปดูนะผมบรรยากาศครับผม ข้างๆก็เป็น นี่ครับ มันหน้าครับผม มันสับปะหลังมันหาที่ ไปไหนครับผมแบกน้ำมันก็หมดเวลาแล้วครับผม หาที่ก็หมดเวลาในการปลูกแล้ว โอ้โหเอาเงี้ยวยัง
บอ
อุ้ยบ่อวสันครับผม สวนเกษตรบ่าวเกต บรรยากาศบ้านๆครับผม เห็นไหม บ่าวเกต
ปลาดุกยักษ์ก็ไม่ใช่ดอก
เฮ้ย ว่าแต่เบาเรียน ไม่ได้เอาเงี้ยงออกก็สั่น บ่าวเกตเล่นเสร็จแล้ว
ปลาดุกยักษ์บ่เป็นหยังดอก
อุ้ย ครับผมบ่าวเกตุนะครับผมบ่าวเกตุซื้อกันมั้
บอกเกตครับคนเดิมครับ
มีครับบ่
คนเดิม
คนเดิมนั่น บ่าวเกตุคนเดิมครับผมฝากติดตามช่องบ่าวเกตุนะครับบ่าวเกตุคนเดิม
บ่มีครับ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดสวนเกษตรอยู่ครับผม ปลาคอครับผม แหเดียวครับผม แหเดียวครึ่งถุงปุ๋ยแล้วพี่น้อง
ที่จะป้าลอย
ครึ่งดากถุงปุ๋ยครับ เฮ้ยจ้า คักอีหลีครับผม โบโชว์ไว้ไหนครับพี่น้องนี่ พ่อเลย ฮะเบาย้องมาสิฮะเร็วนะ บรรยากาศครับผมขังขิงฟืนขิงไฟครับผม ไฟกำลังลุกเลย จวบ
ป้ามันเป็นยังไง
เย้คือคักเลยครับผม
มันถือตัวใหญ่ตัวนี้ไปใส่
อยู่ในเหนั่นแหละ
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวมาซื้อนี้เด้อบาเก็ต ถือกระซ้ำมัน โอ้โห จวบปั๊บ เดียวครับผมเบิ้ง ไปอยู่กองขังน้ำเลย โยนใส่ถุงปุ๋ยเลยเด้อ
เบิดเลย
หลายปะ
เบิดแล้ว
ลงไปหมดเลยนะ ป๊าดลงมาเบิดเลย
บ่แล้ว
นี่อยู่นั่นแหละแล้วนี่ หาไม่ยังเพิ่ม
เอาตรงนี้
แหเดียวครึ่งถุงปุ๋ยครับ พี่น้อง เสือบ่เสือก็ต้องเสือครับผมสวนเกษตรบ่าวเกตุครับ เฮ้ย งูเมากันไหนบ้างเนี่ย โอ้นี่มันอยู่ข้างทาง ใกล้เลย ปลาเข็งกระโดด มุมหมีเบิ้งเห็น สู้ถึงอยู่
อันแล้ว
แม่นบนาเสือเนาะแห่เกลือนเนาะ ห่างแห้ง โอ้มาทานครับผม ตัวสิทธิ์เบาเกียรติได้ที่ไอ้ชมสวนครับผม ฝากติดตามเบาเกียรติมาเด้อ เบาเกียรติครับมันบ่ ฮะเบาเกียรติคนเดิม
คนเดิม
เบาเกียรติคนเดิมครับผม ฝากติดตามครับผมวันนี้เบาน้องวัชรกร สร้อยจิตรกับเบาหยอง ก็มาอยู่สวนเบาเกียรติมือครับ มาไถหน้าเล่นสวนเบาเกียรติแล้วก็มา ขัว เป็ดปลาครับผม บรรยากาศข้างของงัวของควายครับผมบ้านๆเฮา หายากครับผม ได้มานั่งมาสีมันมีความสุขแห้งครับผมมันมวน ไม่มาเบาเกต แต่ก่อนมาใส่ชีวิตอยู่กรุงเทพจักปี
5-6 ปีครับ
5-6 ปีเป็นจังไดกับบ้านเฮาแตกต่างกันบ่
แตกต่างกันหลายครับ
อยู่บ้านเป็นจังได
อยู่บ้านดีกว่าครับอยู่หุ่นแออัด
เอะอาจังได
แออัดแห้ง
ไปไสมาไสนี่ก็
คนก็หลาย เงินกับเงิน
อยู่บ้านเฮาได้บ่ได้ใช้เงินนะ
บ่ มีอะไรกินอันนั้น เงิน หุ่นบ่ได้เด้
นี่แหละครับผมความแตกต่างครับผมที่บ้านเฮาครับผมหาซื้อ บ้านเฮานี่ ทางอื่นหาซื้อบ่ได้แต่บ้านเฮานี่ มีอะไรก็กินอันนั้นครับผมคือเบาเกตว่างแหละครับผม บรรยากาศครับผมมือลองร้อยครับผมเฮ็ดกับเขาวกัน บ้านเฮานี่แหละ เคียงเคลื่อนที่ครับผมใหม่เลยเบาหยองวะ ครับผมก็ฝากติดตามเบาหยองครับแล้วก็เบาเกตคนเดิมครับผมช่องเพิ่นเข้าไปเบิ่งเด้อพิมพ์ว่าเบาเกตคนเดิมครับ มีกองเพื่องกองอย่างนั้นครับผม บรรยากาศครับผมแฮเดียวได้ครึ่งถุงปุ๋ยครับ ให้งัวจากโตตอนนี้
งัว
ไหม
ตัวเดียว
งัวตัวเดียวเอาไปให้เขาเลี้ยงเขาก็ขายซ้ำ
กล้วยสาม
กล้วยสามครับผมโอ้กล้วยสอง
กล้วยสอง
เอ้า
ขาย
เมียสิบ่ให้บ่มีกล้วยสอง มาทานครับผมพี่น้องฝากติดตามผลงานกันครับผมบ้านเฮาครับผมที่มีรายการให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยครับผม จักหน่อยพุ่นอีกวังหนึงครับผม เดี๋ยวปลดแหใส่บ่าวเกตกัน เกยตื่นเล่นไหม